สาวกสเปอร์ไก่เดือยทอง ได้สะใจกันยกใหญ่เมื่อเจมส์ แมดดิสัน เปิดตัวกับท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้ว หลังย้ายออกจากเลสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัวที่มหาศาลถึง 1,700 ล้านบาท เป็นข่าวดีของแฟนบอลท็อตแนมฮอตสเปอร์ การที่สโมสรได้เจมส์ แมดดิสัน กองกลางชื่อดังของทีมชาติอังกฤษ และเลสเตอร์ซิตี้มาร่วมทัพคงทำให้ทีมมีการเปลี่ยนแปลงทางการเล่น และเพิ่มความแข็งแกร่งให้ทีมได้เป็นอย่างมาก แมดดิสันนั้นมีทักษะในการเล่นฟุตบอล และการยิงฟรีคิก รวมถึงการโจมตีในบริเวณแนวรุก ทักษะเหล่านี้น่าจะทำให้ทีมของสเปอร์ มีความสามารถในการสร้างโอกาสเพิ่มขึ้น และเขายังมีประสบการณ์เยอะในเวทีพรีเมียร์ลีก ซึ่งนั่นหมายความว่าเขาน่าจะสามารถที่จะปรับตัวเข้าสู่ทีมได้อย่างรวดเร็ว แม้ว่าค่าตัวของเขาจะสูงถึงประมาณ 1,760 ล้านบาท แต่การที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้นักฟุตบอลคุณภาพสูงเช่นนี้ คงถือว่าคุ้มค่าแน่นอน สื่อดังยังรายงานอีกว่า แมดดิสันจะได้รับค่าเหนื่อยจากสเปอร์ส สัปดาห์ละ 170,000 ปอนด์ หรือประมาณ 7.48 ล้านบาท